มันแบบว่า มันไกลมากเลยนะ แล้ว แล้วมันเยอะมากเลยอะคน
เยอะเยอะ
โอ้
โอ้โห ไม่ร้องไห้นะไม่ร้องไห้นะ
ไม่มี
คุณอยากพูดอะไรกับแฟนคลับเปล่า
อยากพูดอะไรกับแฟนคลับวะอยากพูดเยอะมากเลย อ่า ขอบคุณนะครับขอบคุณ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีครับ ผม โห ผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้ มองเห็นแบบว่าคนที่ แบบว่าชื่นชื่นชอบเราเยอะขนาดนี้ครับ โห เป็น ผมคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ผมจะจดจำไปตลอดชีวิตเลยครับผม ภาพนี้มันสวยงามมากๆสำหรับผมนะ อ่า โห อ่า ครับก็ หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขกลับบ้านไปครับ ตอนแรกผมเครียดมากเลย เพราะว่า <coughs> ตอนแรกผมเครียดมากเลยว่ากลัวทุกคนจะแบบว่าไม่สนุกกับคอนเสิร์ตเรากลัวคอนเสิร์ตเราจะไม่สนุกอะไรเงี้ย แต่ว่าแค่เออแค่แค่ได้ เห็นทุกคนยิ้มทุกคนแบบว่า enjoy สนุกร้องเพลงตามไปกับพวกเราก็ดีใจมากแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ ขอบคุณ เจมีไนน์ด้วยครับ ขอบคุณ ที่แบบว่า คอย เป็นเขาเรียกอะไรเป็น partner เป็นคนที่โอ้ยเดี๋ยวใช่ได้ เป็นคนที่แบบว่ารู้ใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมชอบความสัมพันธ์นี้นะ ความสัม ไม่ใช่ เป็นแบบว่าความสัมพันธ์ที่แบบว่า อีกคนหนึ่งขาดอะไร อีกคนหนึ่งก็จะเติมให้อะไรเงี้ย ขอบคุณที่แบบว่าอยู่กันมาตั้งแต่แบบว่า เรียน acting ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณที่เป็นแบบว่าพูดเสมอว่าเจมีไนน์เป็นพลังบวกให้กับผมอะ ถ้าไม่มีเจมีไนน์ก็ นั่นแหละผมว่าผมไม่ได้มายืนตรงนี้ ที่ผมมายืนตรงนี้ได้เพราะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเจมีไนน์ จริงๆผม
ผมครับพี่ครับ
จริงๆไม่ไม่แบบว่าไม่พูดอะไรแบบนี้ด้วยกัน
ไม่เคยพูดเลย
ใช่ ขอบคุณ ครับผม ผมรักคุณนะครับ
ครับผมก็รักคุณเหมือนกันครับ
ครับ ผมไม่ไหวแล้ว
<laughs> อ่าโอเค ภาพนี้เป็นอ่าภาพที่ผมอยากเห็นมาตั้งแต่เด็กนะคือคือแบบแต่ก่อนอ่ะ ผมก็มาดูผมก็อยู่ตรงจุดที่ทุกคนอยู่นี่แหละครับ จุดที่ ทุกคนนั่งกันอยู่แล้วก็ดูศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ ซึ่ง ตอนนี้ผมก็ มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่า เอ่อมันเป็นภาพที่สวยงามมากจริงๆเป็นภาพที่ คนเต็มทั้ง Impact เลยแล้วก็ คนร้องเพลงเราได้มี ไฟแท่งไฟอะไรอย่างเงี้ย มีแสงมี มองไปทางไหนก็เจอแต่คน <laughs> คือแบบ ดีใจมากครับดีใจมากคือ นี่เป็นหนึ่งในความฝันตั้งแต่ผมยังเด็กๆแล้วก็ ผมว่าเอ่อการที่จะมา Impact ได้เนี่ย ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย เอ่อ ดีใจครับที่ได้มาอยู่ตรงนี้ครับขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาครับ ขอบคุณเอ่อ ครอบครัวครับที่ คอย support คอยให้กำลังใจในทุกๆอย่างที่ผมทำนะครับแม่ผมนั่งอยู่นี่ครับ I love you นะครับ <laughs> แล้วก็ต้องขอขอบคุณวิถาครับทาง จี เอ็ม ที วี ครับขอบคุณมากครับที่ เห็นศักยภาพในตัวของพวกผมทั้งสองคนและ อีกหลายๆคนนะครับแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังนี่ ทำงานกันหนักมากขอเสียงให้กับทีมงานเบื้องหลังหน่อยครับ แล้วก็สุดท้าย ลืม
อืม
เพื่อนโฟร์ทไปไม่ได้หรอ
อ๋อ
My bro
อ่า
ดีใจดีใจ ดีใจที่ได้ทำงานด้วยกัน ดีใจที่ได้มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็ ดีใจที่ เรา ยังจับมือกันไปอยู่เรื่อยๆยังเป็นเพื่อนกันไปอยู่เรื่อยๆเราอยู่กันมาสี่ปีละรู้จักกันมาสี่ปีละ
ครับผม
เพื่อนเราก็ ในแก๊งประธานอย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นกันนี่คือรักกันรักกันมาก ดีใจครับที่คุณได้เป็น partner ที่ดีของผมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่มีคุณนี่ผมรู้สึกว่าผม น่าจะทำงานไม่สนุกนะ
อ่า
จริงๆคุณคนเก่งมากคุณคนเก่งมาก
เหรอ แน่นอนอยู่แล้ว
เออ
ครับครับครับ
โอ้
ครับครับ
คุณคนเก่งผมชอบผมชอบอยู่กับคนเก่ง
จริง จริง
ผมก็ชอบอยู่กับคุณ
อ่า ใช่ไหม ก็อยู่อยู่กันด้วยกันเป็นนานๆนะครับเพื่อนเออ
ได้เลยเพื่อนชาย
เออ
อ่ะแต่ อ่าสุดท้ายนี้ เราจะขอบคุณทุกอย่างไม่ได้ เราจะขอบคุณทุกอย่างได้ แต่ว่า
อ่า
เราจะลืมขอบคุณพวกคุณไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
ขอเสียงตัวเองหน่อยครับ ไม่มีพวกคุณทุกคนที่คอย support พวกเราทั้งสองคนก็ไม่มี Gemini Fourth My Turn Concert อย่างแน่นอนครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
อ่ะ ก่อนจะจากกันไป เก็บ
มีอะไรอีกไหมที่
เก็บ